สือติโตหรือว่าหนังสือติตัส อ่าวันนี้นะครับเราจะเริ่ม ศึกษาเป็นคำนำของหนังสือเล่มนี้ต่อเลยนะครับต่อเลย หนังสือติตัสหรือว่าหนังสือติโตในฉบับแปลเดิม ที่ผมกล่าวไว้นะครับพี่น้องคนไหนที่เข้ามาเรียนกับผมเป็นประจำเนี่ยเราเรียนพระคัมภีร์เป็นเล่มนะครับ พี่น้องที่ติดตามก็จะรู้จักพระคัมภีร์เป็นเล่มว่าแต่ละเล่มเนี่ยสอนอะไรบ้าง เราเดินทางมาถึงหนังสือของนักเทศหนังสือของผู้ประกาศ ไม่ว่าจะเป็นทิโมธีหรือว่าติตัส ติโมเธียวกับติโตนะครับทั้งสองเนี่ยเป็นจดหมายที่เราเรียกว่าจดหมายส่วนตัว เปาโลเขียนส่งไปถึงผู้ที่ ทั้งสองคนนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นทิโมธีหรือว่าติตัสเปาโลเรียกว่าเป็นลูกในความเชื่อเป็นบุตร แห่งความเชื่อ เพราะเปาโลเป็นผู้ที่ให้ความเชื่อกับทั้งสองคนไม่ว่าจะเป็นทิโมธีหรือว่าติตัส ทั้งสองคนเป็นนักเทศครับ ทั้งสองคนเลยเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่ เปาโลฝึกเขาขึ้นมานะครับและส่งพวกเขาไปนะครับรับใช้พระเจ้าในคริสตจักร เดี๋ยวผมจะพูดถึงว่า ติตัสหรือว่าติโตเนี่ยถูกส่งไปในคริสตจักรอะไรนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึง เอาละเรามาดูกันนะครับชีวิตของติตัส เบื้องหลังหนังสือติโตหรือว่าหนังสือติตัสเนี่ยเป็นยังไงบ้างนะครับ ประวัติคร่าวๆของ ติตัสนะครับหรือว่าติโตส่วนตัวแล้วเนี่ยผมชอบนะครับ ใช้ คำ ที่เราเรียกว่าติโตมากกว่าเนาะเพราะว่าติดในฉบับแปลเดิม แต่เนื่องจาก ตอนนี้นะครับเราเริ่มที่จะศึกษาโดยใช้ฉบับแปลใหม่ดังนั้นผมอยากจะเปลี่ยนคำให้มันชินนะครับก็เลยจะใช้คำว่าติตัสละกัน ติตัสคนนี้นะครับเป็นผู้ประกาศหรือว่านักเทศที่ผมอธิบายพี่น้องฟังเมื่อกี้ว่าเป็นคนที่เปาโลฝึกเขานะครับเป็นผู้ประกาศเหมือนกันกับทิโมธี ติตัสต่างจากทิโมธีนะครับ แม้ว่าทั้งสองจะเป็นนักเทศเหมือนกัน ต่างกันยังไงครับ ติตัสเป็นคนต่างชาติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อ่าเป็นคนกรีกนะครับเป็นคนเฮเลนในสมัยนั้นเป็นคนกรีก เป็นคนที่มีพื้นฐานจากศาสนา ของเทพเจ้ากรีกในสมัยนั้น และเขากลับใจมาเป็นคริสเตียน ในตอนที่เขามาเป็นคริสเตียนนั้นนะครับเราไม่รู้ว่าติตัสมาเป็นคริสเตียนตอนที่เปาโลไปประกาศที่แคว้นไหนหรือเมืองไหนเราไม่ทราบ แต่เรารู้แต่เพียงว่า เขายังไม่ได้รับสุนัต หรือพิธีขลิบแบบชาวยิวในตอนที่เขามาเป็นคริสเตียน ในสมัยนั้นเกริ่นให้พี่น้องฟังนิดหนึ่งนะครับว่า มีคำสอน เท็จที่ลอบแทรกเข้ามานะครับใน ในการประกาศข่าวประเสริฐในศตวรรษนั้น คำสอนเท็จที่เข้ามาก็คือว่าคนที่เป็นคริสเตียนเนี่ย ไม่ว่าคุณจะเป็นคนต่างชาตินะครับ คุณจะต้องรับพิธีสุนัตนะ และคุณจะต้องถือตามบัญญัติของโมเสสด้วยถ้าคุณจะรอด นะเราเรียกว่ากลุ่มนิตินิยมนะครับ คนเหล่านี้ก็พยายามที่จะสอนให้คนต่างชาติรับพิธีสุนัต เราพบปัญหานี้นะครับในหนังสือกาลาเตีย ติตัสเป็นชาวกรีกที่มาเป็นคริสเตียนและเปาโลไม่ยอมให้ติตัสรับพิธีสุนัต พี่น้องฟังให้ดีนะครับ เปาโลไม่ยอมให้ติตัสรับพิธีสุนัต ทำไม เพื่อที่จะไม่ให้คนสอนเท็จเหล่านั้นมีข้ออ้างว่า คนที่เป็นคริสเตียนแม้ว่าคุณจะเป็นคนต่างชาติคุณต้องรับสุนัตเปาโลไม่บอกว่าไม่ใช่ เปาโลไม่ยอมให้ ติตัสที่เป็นคนกรีกรับสุนัตนะครับ ลองอ่านดูไปด้วยกัน หนังสือกาลาเตียบทที่สองนะครับบนย่อหน้านี้เลยนะครับพี่น้องคนไหนที่ ที่ สามารถอ่านได้นะครับตามไปด้วยกัน หนังสือกาลาเตียบทที่สองในข้อที่หนึ่งครับ สิบสี่ปีต่อมาข้าพเจ้ากับบารนาบัสได้ขึ้นไปยังกรุงเยรูซาเล็มอีกและพาติตัสไปด้วย นี่คือครั้งแรกนะครับที่เราเจอ เอ่อผู้ชายที่มีชื่อว่าติตัสหรือว่าติโต คนนี้นะครับมาเป็นคริสเตียนเมื่อไหร่ไม่รู้ พระวจนะไม่ได้บอก เปาโลบอกแต่เพียงว่าตอนที่เปาโลขึ้นไปที่เยรูซาเล็มนั้นเปาโลไปกับบาร์นาบัสและติตัส ติโตนะครับ ถ้าเราจะอ่านต่อในข้อสาม ถึงแม้ว่าติตัสซึ่งอยู่กับข้าพเจ้าจะเป็นคนกรีก เขาก็ไม่ได้ถูกบังคับให้รับสุนัตเปาโลไม่ให้รับสุนัตครับ ข้อสี่ แต่เรื่องนี้เกิดขึ้นเพราะว่ามีพี่น้องจอมปลอมลอบเข้ามา สอดแนมดูเสรีภาพซึ่งเรามีในพระเยซูคริสต์ พวกเขาหวังจะให้เรากลับไปเป็นทาส จากข้อนี้นะครับพี่น้องจะเห็นว่า ติตัสเนี่ยเมื่อเขามาเป็นคริสเตียนนะครับ เปาโลไม่ได้ให้เขารับสุนัตนะ เดี๋ยวผมจะพูดถึงว่าทิโมธีเนี่ยรับสุนัต แต่ติตัสไม่รับ <laughs> เพราะอะไร เปาโลกำลังจะบอกว่าการรับสุนัตไม่เกี่ยวกับความรอดครับ และเราพบในหนังสือกิจการบทที่สิบห้า ทั้งบทนั้น อธิบายให้ฟังแล้วว่าคนต่างชาติไม่จำเป็นต้องรับสุนัต ไม่จำเป็นต้องกลับไปถือตามกฎบัญญัติของโมเสสอีกต่อไป นะครับตามคำสอนเท็จที่ลอบแทรกเข้ามาในสมัยนั้น เอาละ เรารู้ที่นี่แล้วว่าติตัสเป็นคนกรีก ติตัสไม่ได้รับสุนัตอ่า เพราะเหตุผลว่า เปาโลชี้ให้เห็นว่าสุนัตไม่เกี่ยวกับความรอด สิ่งที่แตกต่างกันระหว่าง ติตัสหรือว่าติโตนี้นะครับกับทิโมธีติโมเธียว ทิโมธีเนี่ยเรารู้ในประวัตินะครับในกิจการบทที่สิบหกในข้อที่สามทิโมธีมี แม่นะครับและยายเนี่ยเป็นชาวยิว แม่และยายเป็นชาวยิว แม่ชื่อว่ายูนิสนะครับฉบับแปลเดิมเป็นยูนิเก ยายมีชื่อว่าโลอีนะครับแปลใหม่เรียกว่าโลอิส แม่สับสนนะแปลใหม่แปลเดิมเนี่ย ทั้งสองคนทั้งแม่และยายเป็นคนยิวนะครับ ครอบครัวของทิโมธีแต่ว่าคุณพ่อเนี่ยบิดาของทิโมธีเนี่ยเป็นคนกรีก พระวจนะบอกแบบนั้นนะครับกิจการบทที่สิบหกในข้อที่สาม พ่อเป็นคนกรีกแม่เป็นคนยิว แต่เด็กคนนี้ทิโมธีโตขึ้นมีชื่อเสียงดี และเปาโลเจอทิโมธีในการประกาศรอบที่สองนะครับ ทิโมธีเป็นชาวเมืองลิสตรา เปาโลก็เลยขออนุญาตรับเด็กคนนี้เด็กหนุ่มคนนี้มาร่วมทีมการประกาศ เพราะทิโมธีเป็นคนที่มีชื่อเสียงดีนะครับท่ามกลางพี่น้องที่เมืองลิสตราและอิโคนิยุมตอนนั้น ปรากฏว่าก่อนที่จะร่วมทีมการประกาศเปาโลให้ ทิโมธีรับสุนัตก่อน ไม่เหมือนกับติตัสใช่ไหมครับ ให้ทิโมธีรับสุนัตก่อนที่จะไปประกาศด้วยกันเพราะอะไร คำตอบก็คือว่าเพราะทิโมธีมีเชื้อสายยิวนั่นเองนะครับ เมื่อไปในธรรมศาลาต่างๆจะได้ไม่มีปัญหา จะไม่มีข้อ ขัดแย้งว่าทิโมธีที่เป็นเชื้อสายยิวทำไมไม่รับสุนัตล่ะ เปาโลต้องการจะปิดประตูเรื่องนี้นะครับดังนั้นการรับสุนัตของทิโมธีเนี่ยไม่ได้เกี่ยวกับความรอดแต่อย่างใดนะครับแต่เกี่ยวกับการประกาศ เพื่อการประกาศจะไม่ได้มีอุปสรรคปัญหานะครับในขณะที่ทิโมธีไปประกาศด้วยกันกับเปาโล นั่นคือข้อแตกต่างนะครับระหว่างทิโมธีกับติตัสนั่นเอง เอาละต่อมานะครับ ในประวัตินะครับเราทราบว่าติตัสหรือว่าติโต คนนี้นะครับ ร่วมทีมการประกาศกับเปาโลมาเป็นคริสเตียนตั้งแต่ในหนังสือกาลาเตียบทที่สองที่ผมพูดถึงเมื่อกี้ และติตัสเนี่ยอยู่กับเปาโลที่เอเฟซัสหรือเอเฟโซนี้นะครับอย่างน้อยๆเนี่ยสามปี เราพบว่าเปาโลอยู่ที่เอเฟซัสเนี่ยในกิจการบทที่สิบเก้านะครับ เปาโลประกาศที่เอเฟซัสที่นี่ ติตัสคงจะอยู่กับท่านที่นี่นะครับเรียนรู้ ชีวิตของครูของเขาก็คือเปาโลนะครับ ร่วมทีมด้วยกันกับทิโมธี ผมคิดถึง <laughs> บางทีก็คิดถึงคนที่เป็น ผู้ประกาศที่ฝึกสอนลูกศิษย์นะครับ คนหนึ่งเก่งอย่างหนึ่ง คนหนึ่งก็เก่งอีกอย่างหนึ่ง ทั้งสองเป็นนักเทศน์เหมือนกัน บางทีก็คิดถึงภาพของคุณครูที่ฝึกสอนพวกเรามานะครับ เมื่อท่านฝึกนักเทศน์ท่านก็เห็นคนนั้นคนนี้นะครับ และเมื่อถึงเวลาที่เราเรียนจบ เราก็รับใช้พระเจ้าในคริสตจักรต่างๆในประเทศไทย เปาโลก็คงจะภูมิใจนะครับ เหมือนกับคุณครูของเรา เมื่อท่านกลับมาเยี่ยม ท่านก็มักจะบอกพวกเราที่ท่านสอนตลอดว่าท่านมีความภูมิใจ ในฐานะที่เราเป็นลูกศิษย์ของท่านนะครับ ที่ท่านได้ฝากพวกเราไว้เป็นผู้รับใช้พระเจ้าในประเทศไทย เปาโลก็คงจะภูมิใจในตัวของติตัสเหมือนกันนะครับ การทำงานของติตัสเนี่ยเรามาดูหน่อยนะครับว่า ติตัสได้ได้ได้ทำงานอะไรบ้างในตอนที่เขากำลังเรียนรู้จากเปาโลนะครับ เปาโลส่งติตัส ส่งไป เป็นคนที่เป็นตัวแทนของเปาโล ไปที่เมืองโกรินโตนะครับ หรือเมืองโครินนั่นเอง เปาโลส่งไปที่เมืองโคริน ส่งติตัสไป จุดประสงค์ของการส่งติตัสไปนะครับ เปาโลส่งไปสองครั้ง ครั้งแรกเนี่ย เราพบในหนังสือสองโครินธ์บทที่เจ็ด เปาโลส่งติตัสไปเพื่อที่จะให้ติตัสไปสำรวจปฏิกิริยาของพี่น้องนะครับ ที่เมืองโครินธ์ พี่น้องอาจจะงงนะครับว่าเอ๊ะมันสำรวจเรื่องของอะไรที่เมืองโครินธ์ ขออนุญาตเล่าให้พี่น้องฟังแบบนี้ง่ายๆนะครับ หนังสือหนึ่งโครินโตหรือหนึ่งโครินธ์เนี่ยอันที่จริงแล้ว ที่เราเรียกว่าหนึ่งโครินธ์นะครับเป็นฉบับที่สองนะไม่ใช่ฉบับแรกนะครับ เป็นฉบับที่สอง เปาโลเคยเขียนจดหมายไปในก่อนหน้านั้นฉบับแรกเนี่ยเขียนไปก่อนแล้ว ที่เราไม่มีในตอนนี้นะครับ ที่เรามีตอนนี้ที่จริงเป็นฉบับที่สอง เปาโลรู้ปัญหา ที่เกิดขึ้นที่เมืองโครินธ์พี่น้องจำได้ไหมครับปัญหาที่เมืองโครินธ์มีอะไรบ้างในหนังสือหนึ่งโครินธ์เนี่ย เราพบปัญหาที่เกิดขึ้นที่นั่นคือการแตกแยกนะครับในบทที่หนึ่งจนถึงบทที่สี่ เราพบว่ามีบางคนเอาภรรยาของพ่อมาเป็นภรรยาของตัวเองนะครับ ในบทที่ห้าอ่า เราพบว่ามีพี่น้องพากันไปขึ้นศาลในบทที่หก เราพบปัญหาเรื่องของการสมรสในบทที่เจ็ด เราพบปัญหาเรื่องของการทานอาหารเกี่ยวกับการไหว้รูปเคารพในบทที่แปดนะครับ โอ้โหปัญหาเยอะที่เมืองโครินธ์ เปาโลก็เลยเขียนจดหมายที่เราเรียกว่าหนึ่งโครินธ์นี้ ฝากติตัสเอาไปให้กับพี่น้องที่เมืองโครินธ์ เสร็จแล้วก็ดูปฏิกิริยาของพี่น้องที่นั่น ว่าพี่น้องที่เมืองโครินธ์หลังจากที่อ่านจดหมายของเปาโลนี้แล้วเนี่ย พี่น้องมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้าง อ่านั่นคือจุดประสงค์ที่เปาโลส่งติตัสไปที่เมืองโครินธ์ หนังสือสองโครินธ์บทที่เจ็ดนะครับข้อหกจนถึงข้อที่เก้าบอกให้เราทราบอย่างนั้น แต่เราจะอ่านเฉพาะในข้อที่เจ็ดนะครับสองโครินโตหรือสองโครินธ์บทที่เจ็ดในข้อที่หก และข้อที่เจ็ดนะครับ แต่พระเจ้าทรงหนุนใจคนที่ท้อใจได้ทรงหนุนใจเราด้วยการมาของติตัส และไม่เฉพาะเพียงการมาของเขาเท่านั้นแต่ยังด้วยการหนุนใจ ที่เขาได้รับจากพวกท่าน เขาบอกเราถึงความอาลัยและความโศกเศร้าของท่าน ทั้งความกระตือรือร้นของท่านทั้งหลายที่มีต่อข้าพเจ้าทำให้ข้าพเจ้ายิ่งมีความยินดีมากขึ้น เปาโลกำลังพูดถึงอะไร หลังจากที่ส่งติตัสหรือติโตไปที่โครินธ์ดูปฏิกิริยาของพี่น้องหลังจากที่ได้อ่านจดหมายที่เปาโลเขียนแล้ว ติตัสกลับมานะครับจากที่เราอ่านเมื่อกี้และเล่าให้เปาโลฟังถึงปฏิกิริยาของพี่น้อง บอกว่าพี่น้องเนี่ย ได้หนุนน้ำใจติตัส เหมือนกันกับที่ติตัสบอกกับเปาโลที่นี่ว่าจดหมายที่เปาโลเขียนไปนั้นปฏิกิริยาของพี่น้องไปในทิศทางที่ดีนะครับยอมรับวิธีแก้ไขปัญหา ที่เราพบในหนังสือหนึ่งโครินธ์นั่นเอง ติตัสเป็นคนที่เปาโลใช้ไปที่โครินธ์ รอบแรกเพื่อจะดูปฏิกิริยาของพี่น้องนะครับและรอบที่สอง เปาโลส่งติตัสไปเพื่อที่จะเก็บเงินเรี่ยไรนะครับของพี่น้องในแคว้นอาคายาและมาซิโดเนีย ในการที่จะเก็บรวบรวม สิ่งของเพื่อจะไปช่วยเหลือพี่น้องที่กรุงเยรูซาเล็ม เราพบในหนังสือสองโครินธ์นะครับบทที่แปดและบทที่เก้า เราพบว่าเปาโลส่งติตัสไปรอบที่สองเป็นตัวแทนของเปาโลนะครับพร้อมกับพี่น้องอีกสองคน ที่จะไปเก็บ สิ่งของที่พี่น้องอยากจะสนับสนุนช่วยเหลือพี่น้องที่ตกทุกข์ได้ยากที่กรุงเยรูซาเล็มเนี่ยเปาโลส่งติตัสไป ดังนั้นติตัสเป็นผู้รับใช้พระเจ้าที่เปาโลไว้วางใจ ถ้าเราจะพูดถึงประวัติของเขานะครับ ไว้วางใจว่าเด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ซื่อสัตย์ในการที่จะเอาของที่พี่น้องถวายเนี่ย เอาไปส่งที่เยรูซาเล็มด้วยความสัตย์ซื่อ นี้น่าคิดนะครับ เด็กหนุ่มคนนี้เป็นคนที่ สัตย์ซื่อในการรับใช้พระเจ้า ในหนังสือสองโครินธ์บทที่แปด ในข้อที่สิบหก เปาโลยืนยันว่าติตัสคนนี้มีบุคลิกของการเป็นผู้รับใช้พระเจ้า สองโครินธ์บทที่แปดข้อที่สิบหก แต่ขอขอบพระคุณพระเจ้าผู้ทรงให้ติตัสมีใจกระตือรือร้นเพื่อพวกท่านอยู่ในใจของเขาซึ่งเป็นแบบเดียวกับที่เรามีอยู่ พี่น้องครับสังเกตคำว่ากระตือรือร้น ติโตหรือว่าติตัสเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ เปาโลชื่นชมว่าเขาไม่เหมือนเด็กหนุ่มทั่วไปเพราะเขามีใจกระตือรือร้น ในการทำงานรับใช้พระเจ้า อ่านลงมาอีกนิดนึงในข้อที่ยี่สิบสามนะครับ ส่วนติตัสเขาเป็นหุ้นส่วนและผู้ร่วมงานของข้าพเจ้าในการรับใช้ท่านทั้งหลาย อ่า เหตุฉะนั้นเนี่ย เปาโลชื่นชมติโตหรือว่าติตัสคนนี้มากเป็นพิเศษ อันที่จริงนะพี่น้องครับถ้าเราจะ ไปดูในหนังสือเล่มอื่นไม่ว่าจะเป็นฟิลิปปีนะครับในฟิลิปปีบทที่สองเนี่ยในข้อที่ยี่สิบจนถึงข้อที่ยี่สิบสอง เปาโลชื่นชมทิโมธี ทิโมธีเป็นเด็กหนุ่มที่เอาใจใส่การงานของพระเจ้าฟิลิปปีบทที่สองข้อยี่สิบ เปาโลชื่นชมติตัสเด็กหนุ่มคนนี้เหมือนกันนักเทศคนนี้เหมือนกัน เพราะติตัสเป็นคนที่มีความกระตือรือร้นในงานของพระเจ้า พี่น้องครับสังเกตนะ คนที่จะรับใช้พระเจ้าในฐานะ ผู้ประกาศ ผู้เผยแพร่ข่าวประเสริฐหรือว่านักเทศไม่ว่าจะเป็นติโมเธียว ทิโมเธียนะครับ หรือว่าติตัสติโตเนี่ย ทั้งสองคนล้วนแล้วแต่มีบุคลิกของความกระตือรือร้นและเอาใจใส่ การงาน ดังนั้นเปาโลรักทั้งสองคนนะครับ หนังสือติตัสเป็นหนังสือที่เปาโลเขียนขึ้นเพื่อที่จะหนุนน้ำใจติตัส เป็นพิเศษ เอาละนี่คือประวัติคร่าวๆนะครับของติโตติตัสคนนี้ เรื่องราวดำเนินมาถึงในช่วงที่เปาโลกับติตัสจะต้องแยกจากกันแล้ว เปาโลส่งติโตหรือติตัสคนนี้ไปอยู่ที่เกาะครีต ฉบับแปลเดิมเรียกว่าเกาะเกรเตนะครับ ส่งไปอยู่ที่เกาะครีตที่นั่น เกาะครีตอยู่ที่ไหนนะครับ เกาะครีตอยู่ในบริเวณทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเสียดายที่ผมไม่ได้เอา แผนที่เอามาให้พี่น้องดูนะครับเป็นเกาะที่อยู่ทางตอนใต้ของมาซิโดเนีย และอาคายานะครับลงมาทางตอนใต้อยู่ในทะเลเมดิเตอร์เรเนียนนั่นเอง เกาะนี้นะครับมีคริสตจักรที่ที่นั่นเกาะเกรเตที่นี่นะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงว่าคริสตจักรที่นี่ประกอบไปด้วยคนแบบไหน เปาโลจะพูดถึงในหนังสือเล่มนี้ด้วยเหมือนกัน เปาโลส่งจดหมายถึงติตัสเพื่อที่จะหนุนน้ำใจเหมือนกันกับหนังสือทิโมธี ในการรับใช้พระเจ้าเพื่อที่จะจัดแจงงานต่างๆในคริสตจักรขององค์ผู้เป็นเจ้าให้เรียบร้อย พูดง่ายๆนะครับว่าให้ติตัสเนี่ย เป็นนักเทศประจำคริสตจักรที่นั่น เพื่อที่จะนำคริสตจักรที่นั่น ในคำสอน ในการจัดการเรื่องต่างๆให้มันเรียบร้อย สิ่งที่เปาโลจะสั่งติตัสเหมือนกับทิโมธีเลยก็คือว่าการตั้งผู้ดูแลคริสตจักร ที่เรามักคุ้นชินปากว่าตั้งผู้ปกครองนั่นเองนะครับ งานของติตัสกับงานของเปาโลเหมือนกันก็คือว่าเขาจะต้องตั้งผู้ปกครองผู้ดูแลคริสตจักรขึ้น ในบทที่หนึ่งนี้นะครับเปาโลจะพูดถึง คุณสมบัติของผู้ดูแลหรือผู้ปกครองคริสตจักรนั่นเองนะครับเหมือนกันกับหนึ่งทิโมธีบทที่สามข้อหนึ่งจนถึงข้อที่เจ็ดเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะครับนั่นเป็นเหตุผลที่ผมบอกว่าเมื่อเราศึกษาหนังสือทิโมธีแล้ว ก็ศึกษาหนังสือติตัสไปด้วยกันทั้งสองเป็นหนังสือของผู้ประกาศหรือว่านักเทศนะครับ ติตัสถูกส่งไปที่เกาะครีตหรือเกาะเกรเตเพื่อที่จะจัดแจงเรื่องต่างๆที่นั่นเรื่อง เรื่องของการตั้งผู้ปกครองดูแล กำชับไม่ให้มีคำสอนเท็จเกิดขึ้นนะครับเดี๋ยวเราจะพูดถึงเรื่องนั้น เหตุการณ์นี้คงเกิดขึ้นหลังจากที่เปาโลถูกปล่อยตัวออก จากการติดคุกครั้งแรก เปาโลคงจะเขียนหนังสือเล่มนี้จดหมายฉบับนี้นะครับหลังจากที่ท่านออกมาจากคุกที่กรุงโรมครั้งแรกหลังจากหนังสือกิจการบทที่ยี่สิบแปดนั่นเองนะครับแต่ไม่มีข้อมูลที่บอกชัดว่าเปาโลเขียนในปีไหนนะครับ อืม ติตัสทำงานของท่าน อย่างซื่อสัตย์เปาโลชื่นชมเด็กหนุ่มคนนี้นะครับ เป็นเหตุที่ท่านฝากฝังคริสตจักรไว้กับเด็กหนุ่มคนนี้ในการที่จะประกาศข่าวประเสริฐเราไม่รู้ว่าติโตหรือว่าติตัสคนนี้มีอายุเท่าไหร่แล้วนะครับในตอนที่เขารับใช้พระเจ้าอยู่ที่ เกาะ ครีตหรือเกาะเกรเตที่นี่ เรามาดูเบื้องหลังนิดนึงนะครับ ผู้เขียนหนังสือติตัสหรือว่าติโตนะครับคนที่เขียนจดหมายเนี่ยแน่นอนครับก็คืออัครสาวกเปาโลนั่นเอง วันและเวลาที่เขียน เหมือนกับที่ผมกล่าวไว้เมื่อกี้นะครับว่าน่าจะเขียนก่อนที่จะถูกตัดสินประหารชีวิต เปาโลถูกตัดสินประหารชีวิตประมาณปีที่หกสิบเจ็ด หรือหกสิบแปดคศนะครับดังนั้นเป็นไปได้สูงที่เปาโลน่าจะเขียนหลังจากที่ท่านออกจากคุกครั้งแรกก่อนที่จะไปประเทศสเปนนะครับ และ และกลับมาที่กรุงโรมและถูกจับและถูกตัดสินประหารชีวิตนั่นเองนะครับ สถานที่ที่เปาโลเขียนหนังสือเล่มนี้นะครับจดหมายฉบับนี้ ว่ากันว่านะครับในคู่มือหลายคู่มือบอกว่าที่นิโคโปลิสนะครับเมืองนิโคโปลิสอยู่บริเวณตะวันตกของประเทศกรีกในสมัยนั้นนิโคโปลิสน่าจะเป็นเมืองที่เปาโลเขียนจดหมายฉบับนี้นะครับ จดหมายฉบับนี้หรือจดหมายของเปาโลส่งถึงตีตัสในการเป็นนักเทศที่เกาะครีตเนี่ยมีจุดประสงค์อะไร มีอยู่สี่ประการนะครับ ประการที่หนึ่ง เปาโลบอกชัดในบทที่หนึ่งนะครับในข้อที่ห้า เพื่อที่จะให้ติตัสดูแลความเรียบร้อยการงานต่างๆของคริสตจักร แก้ไขนะครับและป้องกันผู้สอนเท็จที่จะเข้ามาในคริสตจักร เดี๋ยวผมจะพูดถึงในบทที่หนึ่งนะครับ คนสอนเท็จที่จะเข้ามาในตอนนั้นไม่ใช่ใครอื่นหรอกครับ ก็คือคนยิวนั่นเอง คนที่นับถือศาสนายิวนั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราจะพูดถึง จุดประสงค์อันแรกก็คือว่าป้องกันความจริงนะครับ ปกป้องความจริง ไม่ให้คำสอนเท็จเข้ามาในคริสตจักร และแก้ไขความเข้าใจผิดของพี่น้องเนื่องจากคำสอนเท็จ จุดประสงค์ที่สองนะครับ ในจดหมายฉบับนี้ที่เราพบก็คือว่า หลักคำสอนของพระวจนะของพระเจ้า ที่เราพบในเรื่องนี้ก็คือว่าพระคุณของพระเจ้าเท่านั้นที่จำเป็นในการไถ่บาปของมนุษย์เรา นี่คือกุญแจนะครับของจดหมายฉบับนี้ เราพบในบทที่สองข้อที่สิบสาม เรารอดโดยพระคุณไม่ใช่เพราะการกระทำของเรานะครับ หรือความดีของเรา หรืออะไรก็ตามที่เราทำเองไม่ใช่ เปาโลจะย้ำว่าพระคุณของพระเจ้าได้มาปรากฏแล้ว สอนเราให้ละทิ้งอธรรมโลกียตัณหานะครับ ความปรารถนาฝ่ายโลกต่างๆ เราทุกคนนี้รอดโดยพระคุณ ถ้าเราไปถึงบทที่สองผมจะอธิบายให้ละเอียดมากขึ้นนะครับ จุดประสงค์ที่สามของหนังสือตีตัสก็คือว่าการเป็นผู้ชอบธรรมโดยพระคุณ เพราะความเมตตาของพระเจ้า โดยมีพระวิญญาณบริสุทธิ์สร้างชีวิตเราขึ้นมาใหม่ เราจะพบในบทที่สามข้อสี่เป็นต้นไปจนถึงข้อที่แปด พระเจ้าเมตตาเรา เปาโลจะบอกแบบนั้นครับ เพราะความเมตตาของพระเจ้าให้คนบาปอย่างพวกเราเนี่ย พระเจ้าเลือกเราออกจากคนในโลกนี้ เพราะความเมตตาของพระองค์นะ แต่ที่จริงเปาโลบอกแบบนั้นในเอเฟซัสบทที่สองด้วยนะครับ ตั้งแต่ข้อที่ห้าเป็นต้นไปเนี่ย พระเจ้าทรงประกอบด้วยความเมตตาอันใหญ่หลวง เหตุความรักที่พระองค์ได้ทรงรักเรา เรียกเราออกมาจากความบาปและพระองค์ประทานพระวิญญาณบริสุทธิ์ให้กับพวกเรา เดี๋ยวไปถึงบทที่สามเราจะคุยกันเรื่องนี้นะครับ สุดท้าย จุดประสงค์ของหนังสือเล่มนี้นะครับ คือการมาปรากฏของพระเยซูนำพวกเราให้บังเกิดใหม่ ในฐานะบุตรของพระเจ้า พระเยซูมาปรากฏในโลกนี้นอกจากจะให้เรารอดพ้นจากความบาปที่เราได้กระทำแล้ว พระองค์ยังนำเราไปถึงจุดที่ล้ำค่าที่สุดพี่น้องครับ คือการบังเกิดใหม่และให้เราเป็นบุตรของพระเจ้า ที่เหลือเชื่อมากจากคนบาปที่ควรจะตกนรกนะครับ พระเยซูได้ฉุดเราขึ้นมาเกิดใหม่โดยพระวิญญาณรับสิทธิในการเป็นบุตรของพระเจ้า สิ่งที่เหลือเชื่อมากจริงๆอันนี้คือจุดประสงค์ที่เราพบนะครับในจดหมายฉบับนี้ วันนี้คงจะไม่มีโอกาสได้ขึ้นนะครับในบทที่หนึ่ง ก็เลยจะเล่าพี่น้องฟังว่าหนังสือติตัสหรือว่าหนังสือติโตนี้นะครับ มีเนื้อหาสาระอะไรบ้างนะครับแล้วก็เบื้องหลังของประวัติของหนังสือติโตนี้ประกอบไปด้วยอะไรบ้างเท่านั้นเองเดี๋ยววันจันทร์หน้านะครับ หวังว่าเราจะมีโอกาสได้เริ่มศึกษาหนังสือติตัสหรือว่าติโตไปด้วยกัน พี่น้องครับโอกาส